เอาละครับ ก็ขอสวัสดีชาวยูทูบเบอร์เกมเมอร์ทุกท่านด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Resident Evil เจ็ด part ที่แล้วเราสู้กับอ่าบักยายแก่คนหนึ่งมาร์กาเร็ต แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่านางตายหรือยัง แต่น่าจะยังเพราะว่ายิงแล้วนางล้มลงมาในหลุมแล้วก็มีคราบดำๆมาปกปิด โอเค มาต่อกันเลย
What the?
นี่มันอะไร โอ้เช็ดเกี่ยวกับซีรีส์ของเซรุ่ม ของตามรายการนี้สามารถสังเคราะห์ได้ อืม เป็นเซรุ่ม เส้นประสาทสมองกับเส้นประสาทส่วนปลายแขน ก็คือสองอย่างนี้สามารถสร้างเซรุ่มได้
I think that's it.
ทำไมส่วนผสมมันน่ากลัวจังวะ โอเค ไปต่อกันครับนะเอ้ยมุชิมุชิ
Well, did you find a serum?
I just got done dealing with your mom and her fucking bugs.
แมลงเชียนนั้น
Wish you could have warned me.
Sorry about that. What about the serum?
I haven't found any, but I did find out we need to make one. A D-series head and an arm. This can't be right.
A head? I think I have that around here somewhere.
You do?
I don't know about the arm, though. Have you searched the whole house?
อืมแต่ว่าโซอี้มี
No, not yet.
แขนอยู่เอ้ย
I still need to check the second floor here.
เหมือนเป็น แขน
All right. Check it out. Meet me at the trailer if you find it.
โอเคเลย สรุปก็คือโซอี้เหมือนจะเห็นหัวดีซีรีส์แถวๆนาง แถวๆใกล้ๆนางนั่นแหละ ส่วนแขนนั้นไม่รู้ เราเลยต้องทำการค้นหา ที่นี่ซะ อ่ะ เออหุ่นฟางงั้นเหรอ ใช้ได้นี่ <coughs> โอ้มีสีหน้า สิบเอ็ด ตุลาคม หูฉันส่งเสียงดังทั้งวัน และฉันนอนไม่หลับเลย ตั้งแต่เด็กคนนั้นมาที่นี่ หึ ใครวะ เหมือนกับที่โซอี้เคยบอกว่ามีอะไรแปลกๆ เกี่ยวกับเด็กคนนี้และผู้หญิงที่เธอพามา อืม ใครวะเด็ก โอเค หน้าต่อไปเลยครับ สิบห้า ตุลาผ่านมาสี่วัน ฉันเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินอะไรแปลกๆ และรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเวลา ฉันลองไปหาหมอในตัวเมือง และเขาให้ฉันเอ็กซเรย์ เกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่นะ เอ็กซเรย์เลยเหรอ แค่คลื่นไส้เนี่ยนะ โอเค ยี่สิบสาม อุ้ย ผ่านมากี่วันเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ แปดเหรอ อืม ผ่านมาแปดวัน ไม่กัด โอเค เด็กคนนั้นให้ของขวัญกับฉัน พอมาตุลาคมอ่ะไม่มีวันที่ ฉันเอาของขวัญไปซ่อนไว้ในห้องลับด้านหลังชั้นสอง ที่นั่นไม่มีใครหาเจอแน่นอน แขนนั่นคือสิ่งที่เด็กคนนั้นไว้ใจมอบให้ฉัน แขนนั่นจะพาพวกเราไปสู่ความสุข และใครก็ตามที่ขัดขวางความสุข ขัดขวางความสุข มันไม่มีชีวิตรอดแน่ อือหือใครเขียนวะ เด็กเหรอ มั้ง ไม่แน่ใจ แสดงว่าไอ้แขนเนี่ยอยู่ห้องลับด้านหลังชั้นสอง ห้องไหนล่ะ ห้องลับ ห้องลับห้องไหนวะ โอ้ ไปไปกันต่อครับ เทในที่ไหนเนี่ย ดูเหมือนว่าตาช่างกับประตูจะมีอะไรเกี่ยวกัน ปอนี่เป็นเส้น อ๋อ ต้องทำไง หาอะไรมาตวงเหรอ อ๋อ ไอ้ไอ้นั่นไง โคมไฟของไอ้มาร์กาเร็ตอะ ใช่เลย เอามาตวงกันให้มัน balance เหรียญโบราณ ไม่เอาเปลืองพื้นที่ <laughs> ขออภัยที่ไม่ได้เก็บ เพราะยังไงผมก็ต้องทิ้งอยู่แล้ว ถ้าแบบของเต็ม แล้วเดี๋ยวนะ เอ้า แสดงว่าต้องกลับไปเหรอ โอเค ไหนลองกลับไปสิ มีอะไรสงสัยหรือเปล่า เอ๊ะ อุ้ย <gasps> ตัวอะไรนะ ตัวยี่แล้ววะ เชี่ยแล้ว เอิ่ม เอ๊ะ อู้ ตัวยังนี่ เราเราต้องลงตามใช่ไหม อึ๊บ โอเค อุ๊
What the fuck?
อะไรเนี่ย
Special.
เฮ้ย ไม่เหมือนที่เห็นมาเลย แล้วคาบอะไรเนี่ย อิว มีหนอนด้วย ป้า ล้างบ้างนะป้า เน่าขนาดนี้ โอ้โห อื้อหือ หนอนยั่วเยะ Oh my god What is that โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงจำไว้ ว่ามันไม่ใช่คน ที่ไหนเนี่ย ฮะ ที่ไหน ที่ไหนวะเนี่ยโอ้ ยาม เอาเลยจ้า นี่ไงแล้วก็มี กระสุนพิเศษสิบนัด อันนี้อะไรอ๋อรถบ้านนี่ไง เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอา เอา อะไรวะเนี่ย ขอไปเซฟรถบ้านก่อนนะ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย save ก่อน ผมขอ save ก่อน โอเค แล้วก็ อืม แล้วก็อะไรดี เอาไอ้นี่เก็บเหมือนจะไม่ได้ใช้ละ ผมคิดว่านะ ถ้าใช่อีกก็ <laughs> ชิบหายแล้ว อืม อันนี้เก็บไว้ไม่ใช่ละ ผมต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ ที่โหดร้ายนั้น เดี๋ยวนะ ไอ้ปืนชำรุดที่เราได้มานี่มัน เอ่อ มันใช้กับไอ้นี่ได้ไหม เนี่ย ไม่ได้วะ ต้องใช้อะไรอ่ะไม่เดี๋ยวนะ หรือว่าเหรียญ ใช่ไหม เนี่ย ผมว่าเหรียญ ผู้ชม ใช่ไหมขอดูก่อน ใช่เปล่า อ๋อนี่ไง โอ้ อุ้ยชมกูปืนลั่น เอากระสุนพิเศษด้วย หรือเปล่าวะ นี่ไงต้องใช้ของอัน บ่าชิบ ก็ว่าทำไมเหรียญมัน เอามาทำไม เออเอาเราต้องเอาไว้ตรงนี้ ไอเหรียญนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อืมโอเคครับไม่เป็นไร รีโหลดกระสุนให้พร้อมทุกคน พร้อมที่จะสู้กับไอตัวเฮียนั่นหรือยัง มีสิบนัดเองอ่ะ ไม่เป็นไรช่างเถอะ จริงๆมีเหรียญอีกอันหนึ่งผมขอเข้าไปเก็บก่อนดีกว่า เออผมขอไปเก็บดีกว่า จะได้ อื้อ ไม่เสียเหรียญ ไปกันต่อครับผม เพราะเราจะได้ปืนนั้นมา ปืนแมกนัม แล้วอย่างแรงบอกเลย ขึ้นแป๊บ ไม่มีโอเค ตรงไหนแล้วว่าที่เราหยิบ ยังไง ยา เราตอนนั้นมันต้องใช้หกเก้าอันใช่ไหมเราหยอดไปสามเหลือหก เหลือห้าแล้ว ต้องหาอีก หกเหรียญ ตอนนี้ได้มาห้า อะไรของกูวะ แค่นี้คือต้องหาหกเหรียญนะครับผมตอนนี้เราได้มาเหรียญหนึ่งละ แต่ตอนนี้ น่าจะไม่มีละ ผมขอไปสู้กับไอ้นั่นก่อน ผู้ชอบผู้ชอบ เออ ต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเค บ้านที่ไหนวะเนี่ย อ้าว ล็อกจากอีกฝั่ง ขอบคุณ แล้วฉันต้องไปที่ไหน ที่นี่หรือเปล่าโอ้เปิดประตูด้วย ต้อนรับ ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรเอ้ยอะไร สารละลายแยกตัวผสมกับไอเทมบางชนิด เพื่อสกัดเอาสารเคมีเลยออกมาจากไอเทมนั้นอ๋อ มันเป็นจังซี่เราเรานี่มันทำไมวะเนี่ย นี่ไงเราแยกอะไรพวกนี้ได้ เอาไอ้นี่ออกมา แล้วก็ เราจะประดิษฐ์กระสุน อ้าว ผงนินปืนหมด ขอบคุณ แล้วเราไม่มีด้วย เอาสารมังกรเพิ่งได้ อะไรวะเนี่ย เอาเปิดไม่ได้อีก น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ลงนี่ โอ้ย อืม auto save ไปกูด้วย โหลดผีชัวร์อย่างเงี้ย อืมเปิดไม่ได้ เยี่ยม อยู่ไหนป้า ออกมาซะดีๆลูกกรงถูกปิดเอาไว้ ขอบคุณ ไอ้กล่อง กระสุนลูกซองห้านะขอบคุณครับ แต่ผมต้องการ <laughs> ปืนพกด่วนๆสักสามสิบนัดก็ยังดี โอ้ อืมล็อกอีก อุ้ยว้าวเออใช้ดีกว่า มีของอีกเว้ย เออขึ้นไม่ได้อีก โอเค ตรงนี้โอ้ย โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โจมตีนี่ เชี่ย ตัวเชี่ยเลยเนี่ย โคตรน่าเกลียดน่ากลัวเลยเดี๋ยว ป้าใจเย็น ก็ได้เอาเหี้ยไปหมด ชีพายแล้ววิ ชีพายแล้วไง มีอะไรเก็บบ้างเอ้ยนี่ไง ขอบคุณครับอู้ ต้องการพอดีเลย ขอบคุณหลายๆนะ ใช้แบบประหยัด ร้อยแล้วก็ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไร อ๋อปิดปิด อู้ของครับ อู้ให้เยอะมาก ใจป๋าเลยเนี่ย อู้ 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 อืมอืม นี่นะยิงหัว เดี๋ยวนะอะไรวะเนี่ย โอ้จุดอ่อนเนาะอ๋อนี่คือจุดอ่อนโอเคโอเคโอเค What the fuck what the fuck เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเชี่ยน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวเออไหนๆก็รู้จุดอ่อนละ อืมจุกจุกกันดิป้าอุ้ย อย่าอย่า อย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเผาไหมอุ้ยเชี่ย นี่เผาไหม เผา <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ทำอะไร ทำอะไรไม่รู้แต่ก็ ยิงให้ร่วงก่อน ใช่ไหม ยิงด้วย อืม อืมกระสุนพิเศษ แรงดันสูงเลยแรงสูง ไปไหนเอาไปไหนวะ นี่เลย เอาไปไหนแล้วเอา ไปไหนป้า เอาลงไปข้างล่างลงไปด้วย อึ๊บ กูไม่ได้ซ่อนเลยมา อยู่ไหนป้า แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาข่มขืนฉันอย่างนี้ ขอจะไม่ ป้าเอ้ยไม่มีพื้นที่เพียงพอ อู้ อู้ อู้เดี๋ยว อุ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งชิ้นก้อนอีกแล้ว เวลาไม่มีตัวผสม เอ่อ อ่านี่ไงโหลดได้ว่างกี่ช่องแล้วว่างไม่ว่างเลยเหรอ ว่าแต่ป้ามันอยู่ไหนวะ อยู่ไหน เพื่ออะไร เอ้ยเสียงมันนี่เสียงมันนี่ นี่ไง ใช่ไหม ใช่แหละ นี่ไง เอ่อนี่เนี่ย โอ้โหเชื้อเพลิงให้เยอะมาก ถามว่าได้ใช้ไหมไม่ อยู่ไหน อุ้ย เสียงอะไร อืมด้านบนเหรอนี่ไง นี่ไง ตายอ๋อ โอเคเราก็ตายตกใจหมด เอาชิดติดตันตัน ตัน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  ตันวิ่งเลยมันวิ่งเลยวิ่งเลย ไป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  ฮัลโหล อ้าว ไปแล้วไปแล้วล่ะ อุ้ยอะไร อุ้ยมันนั่นทำอะไรมันทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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  ไม่สิ มันหิวหิวตัวเองแน่ๆผมไม่ยอมผมไม่ยอมหรอกเลย ผมไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้ โอ้เดี๋ยวไม่เราไปลงไปข้างล่าง อึ๊บ คิดตุ๊บตุ๊บ อย่าโผล่ไปอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนก่อน อืม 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 ดูดิครับไอ้แมลงเว้ยนี่ อยู่ไหน ทำอะไรปะ อืม ทำอะไรอุ้ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว ไปนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ ต้องไล่ต้องไล่ล่ามันไม่งั้นมันหิวมันหิวแน่ๆผมผมก็ไม่รู้มันทำอะไรนะ ชัดเลย ยี่ชัวร์ <laughs> มาป้า โอ้ ปัดหลังเลยเหรอ มา อืม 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 เละไปแล้วน่ะ ไปไหนป้า ไปไหนหืม อยู่นี่กลับมาก่อน อู้อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดีๆ โอเคลุกไปดีเท่าไหร่ เอาหมด เปลี่ยนละ เอาไปแล้วอุ้ยมีของด้วยเหรอ อู้ อู้อู้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเออ นี่เลย แต่โคตรเปลืองกระสุนเลย กระสุนพิเศษนั่นน่ะอ่ะชนมาด้วย ชนมาเลยว่านะ ของแพงอู้ อู้ ไอ้เหี้ยแดกของแล้ว อู้ ตายไหมอีธาน อู้ อู้เอ้า กูโดนแมลงต่อยตาย พี่ อู้ อะไรวะ โหแล้วเริ่มใหม่หมด ขอบคุณ เฮ้ป้า ไอเวนอุตส่าห์ไล่ยิงเมืองอย่าง หนุกหนาน กระสุนปืนใหญ่เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันโผล่มาทางนี้ใช่ไหม <laughs> งงดิครับหลบได้ไง งงอะดิ หืม <laughs> ความเกรียนของคนเล่นไม่คนเล่นเลยคนที่แพ้นี่มันดีจริงๆอะไรเปิดออกมา ทำแยกไหมไม่ได้โอเคเหี้ยละ อุ้ยอะไรอะไรเดี๋ยวกู อู้อู้อู้ เดี๋ยว เดี๋ยวเออเอออืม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  มึงต้องมาจับกู มือยาวนะมึงอะนะ ไปหนึ่ง มาได้ไหม ปิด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 กระสุนปิดกระสุน ไม่เจ็บแน่ๆเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้เหี้ย อย่ากัดกูอีดอก อืม อยู่ก่อนแป๊บนึง อุ้ยมัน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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้รูปหลบได้เนี่ย อืม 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 ต้องจุกแน่ๆ ไปไหนวะ ลงมา ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องดิ้น อืม อืม อุ้ยหมดหมดกระสุนมัน อุ้ยไปไหนอุ้ยไปไหนวะ อู้โดดโคตรไกลเลย เอาเชื้อเพลิง โอเคเอ่อ ลงไปก่อน เรามีของให้เก็บแต่เก็บไม่ได้เยี่ยมขอบคุณ เราต้องไปเปิดประตูทางนี้ก่อน เดี๋ยวนะมีอะไร อู้ เยี่ยมเลยอุ้ย อยู่ตรงนี้เนียนๆไม่เนียนนะป้า จอ หลบจอ หมดหมดหนึ่ง ตายลงไปป้า ไปไหนแล้วเอ้า อุ้ย ไม่ต้อง ออกมา ไม่ใช่มันมันมันออกมาเร็วเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็วมาเลยหลังเรามาเลยหลังเรามาเดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแล้วป่ะผมหมดแล้ว รู้สึกหมดแล้ว
I'm gonna tear your fucking face off and eat your scrawny head!
ไม่ต้องฉีกหน้ากูก็ได้ มันโผล่มาเออได้มินี่อยู่ นี่แล้วก็เอาเหี้ยก้มทำไม คือไปตามไล่ตามบอกเลย กูจะไม่ยอมมึงเด็ดขาดป้า ทำไร โอ้โห โอ้ โหเจ็บเลย อู้ อู้
There's no escape, city boy!
ก็มาดิครับ อืม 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 ขึ้นไปดีไหมขึ้นไปดีวะไป ไปแล้ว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  อุ้ยไปไหนวะ ไปไหน เดี๋ยวบนนี้ใช่ไหมรู้ กูรู้มึงอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห นี่ไง มาป้า ตัดสินกันเถอะ แหกได้แล้วน่ะอืม ไปทำไม อืม ยังไง ว้าโอ้ อ๋อ เชียแล้วตายอย่าตายนะ อย่าตายอย่าตาย ไม่ยาเหรอ ไม่มียาเหรอชิบหายแล้ว อีธานมึงไม่มียาเหรอ พี่มึง เวรแล้วไง หลบไอ้เชี่ยไม่มียาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหนึ่ง โอ้ โอ้โอ้ เดินแล้วก็ลำบากเลย เดินตรงนี้มียาตรงนี้มียาตรงนี้มียา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูยังมีฤทธิ์อยู่ อือ เดี๋ยวนะ รีบเลยอีธานรีบเลยเร็ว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  ลืมดูยาไอเวนเอ้ยเกือบตายโอเค รอดแล้วรอดแล้ว
You don't even deserve her gift!
นี่มี กูจะเก็บยา ไอ้ป้าอีเวน มา ไปดึง มันต้องโผล่มาก่อน หืมยังไง พ่นไฟพ่นไฟ อู้ อ่า กูตายแล้วเนี่ยเดี๋ยว จะพึ่ง ให้กูไปเก็บยานี่ก่อนเฮ้ย ได้แล้วแล้วอู้ อู้ อู้โอเคปืนไฟไม่ได้ผลละ
You're gonna get it!
ป้าลุกขึ้นมาป้าลุกขึ้นมานั่นแหละ ลุกขึ้นมาไม่ใช่นั่ง อีป้า อุ้ย ไอ้แย่ กูจะหมดยาเพราะมึงแน่แน่
Kill you! I'm gonna kill you! I'm gonna kill you!
โอ้ โอ้ ไม่ดึงป่ะ เฮ้ยโอกาสกูก่อน โอ้ขอโทษ โอ้ อือ ลากสังขารตัวเองเนี่ยโอ้ โอ้มึงอีป้า อืม เร็ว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  มาเลยมาเร็วมาเร็ว นี่อะไรวะ กูเก็บไปแล้วอะไรวะ อึ๊บโอ้ อึ๊บ โอเค โอเค สร้างสร้างสร้าง เอ้ยตายายาได้ขอบคุณ โอเค โอเค มึงมา กูพร้อมละ มันยิงยังไงวะ เออนี่ไงกระสุน แล้วก็ยิงอ่ะ อ้าว ตายยัง เอ้ยตายแล้วเหรอ อู้
Fucking stay dead, okay?
ใช่ ไอเวน ไอหน้าตูดหมึก ไอเอ็น ไม่ล้าง <laughs> โอ้ ได้ตะเกียงแล้วนี่ไง โอ้โหอย่าว่าตาย โอเค มันมีอะไรอีกไหม <laughs> เรื่องนะ เอากูไม่ได้จะลงเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปเก็บ เอ่อ น้ำยาที่เหลือแต่ไม่รู้เก็บหมดหรือยัง โอ้ โคตร เหนื่อย แต่ก็ไหวนี่ไงหนึ่ง โอเค น่าจะมีแค่เดียวแล้วแหละครับ โอเค โอ้ กลับกันเถอะ อู้ นี่ไง ยา ในที่สุด สมุนไพรส์ พอไม่ผลิตแล้ว เก็บไว้ดีกว่า อ่า เรียบร้อย เราได้อะไรมานะ ไอ เออ นี่ไง โอเค ใช่ เราได้ตะเกียงมา โอ้ save ก่อน เอ้ย ค่อย save ก่อน ขอเอาเหรียญไปใส่ก่อน <laughs> ใช่ เหลือห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญ แค่นี้เราก็จะได้ของที่เราต้องการ แต่ก็เดิน อันไหนไม่จำเป็นก็เก็บดีกว่า <laughs> โอ้ อืม อันนี้ไม่จำเป็นเลย ที่เราจำเป็น โอเคครับ แล้วก็เซฟ โอเคครับ ก็ เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม แล้วก็ part หน้าเราจะมาดูกันว่าจากห้องที่มีตะเกียงนั้น ห้องที่เราต้องไปเปิดนั้น มันมีอะไรกันแน่ เอาละครับ ก็ สวัสดีผมขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าครับ เจอกัน <coughs> อุ้ยเลือด ทำไมเลือดไหลอ่ะ พี่ท่าน bro ไปดึง ทำไมเลือดไหลอ่ะ อาบมือเลยเดี๋ยวอีธานเราคุยกันได้ลูก โหไหลซึบเลย <laughs> โอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับผม ไปละ ชัวร์